สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วยค่ะ
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะวันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะคะวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาพูดคุยกันเช่นเคยวันนี้แบบพลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าแหมแขกรับเชิญของเราคือพี่หน่อยหรือว่าคุณอาริยาโมราชเนี่ยนะคะมาจากจังหวัดสุรินทร์เลยทีเดียวนะคะพี่หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า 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 อ่าครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
พี่เรียกว่านั่งรถไฟมาใช่ไหมคะค่ะ
อ่าฮะ
โอ้โห แน่นอนเรื่องราวที่พูดในวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องราวของเอ่อคนที่บอกว่ารักตัวเองไม่เป็นอยากรักตัวเองรักอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวพี่หน่อยมีประสบการณ์ตรงนี้นี่เพียบเลยนะคะแต่ว่าเป็นความรักที่ประกอบไปด้วยธรรมะ
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ อ่า อ่า
มีสติแล้วก็ปัญญานะคะ
อ่า ถ้าไม่มีธรรมะเดี๋ยวก็บอกหลงตัวเอง
หลงตัวเอง
กลายเป็นหลงตัวเองนะครับ
อ่าใช่ใช่จะมีอัตราเพิ่มขึ้นนะคะ
อ่าอ่าฮะ
อ่ะใช่ค่ะ
แหม่มมีไอ้มีอีกอันหนึ่งนะถ้าอยากจะเล่าให้แหม่มแล้วก็ทางคุณหน่อยฟังด้วยได้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะครับ คุณสตีฟจ็อบส์ซึ่งเขาก็เสียชีวิตไปแล้วนะฮะหลายคนรู้จักเขานะว่าเขาเป็นคนที่โด่งดังมากร่ำรวยมากเขาเขียนว่าอย่างนี้นะครับ
ในเรื่องของ iPhone นะ
ใช่ครับเขาบอกว่าผมประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านธุรกิจหรืออาจกล่าวว่าชีวิตผมนั้นเป็นตัวอย่างที่เด่นชัดของความสำเร็จ
อืม
แต่นอกจากการทำงานแล้วผมไม่ได้มีความสุขนักและในที่สุดความร่ำรวยก็กลายเป็นสิ่งเดียวที่ผมมีในขณะนี้ ผมกำลังนอนป่วยอยู่บนเตียงและพยายามรำลึกถึงชีวิตของผมที่ผ่านมาผมพบว่าความร่ำรวยที่ผมเคยภูมิใจกลับไม่มีค่าอะไรเลยในช่วงสุดท้ายที่ผมกำลังจะตายในความมืด ผมมองเห็นเพียงแสงสีเขียวและเสียงของเครื่องช่วยหายใจซึ่งทำให้ผมรู้ว่าความตายใกล้เข้ามาตอนนี้ผมเพิ่งตระหนักว่าเมื่อเราร่ำรวยพอแล้วเราควรหันไปใส่ใจกับเรื่องอื่นๆบ้างซึ่งอาจเป็นสิ่งอื่นๆที่สำคัญเช่นงานศิลปะที่เราเคยใฝ่ฝันในตอนเด็กๆการไม่ยอมหยุดสร้างความร่ำรวยจะทำให้ต้องมีชีวิตเหมือนที่ผมเป็นพระเจ้าได้มอบความรักไว้ในหัวใจของมนุษย์ทุกคนซึ่งไม่สามารถซื้อหาได้ด้วยเงินเมื่อผมตายผมเอาความร่ำรวยไปด้วยไม่ได้สิ่งที่ผมจะนำติดตัวไปคือความทรงจำเกี่ยวกับความรักเท่านั้นซึ่งเป็นความร่ำรวยที่แท้จริงและจะเป็นแสงนำทางให้กับเราไป ความรักจะติดตามเราไปได้ทุกที่เพราะมันอยู่ในหัวใจและในมือของเราเองเตียงที่แพงที่สุดในโลกคือเตียงของผู้ป่วยคุณสามารถจ้างคนมาขับรถให้มาทำงานหาเงินให้แต่ไม่มีใครมาป่วยแทนคุณได้
อืม
สิ่งของใดๆที่หายไปเราอาจหาพบได้แต่เราเอาชีวิตที่เสียไปกลับคืนมาไม่ได้เมื่อเราไปอยู่ในห้องผ่าตัดเราจะตระหนักได้ว่าเราใส่ใจสุขภาพของตัวเองน้อยเกินไป แต่เรามักจะรู้ตัวเมื่อสายเกินไปเสมอ จงให้ความรักกับครอบครัวกับคนรักและเพื่อนๆมันดูแลสุขภาพของตัวเองและใส่ใจคนรอบข้างให้มากๆ อันนี้เป็นคำพูดของคนที่ดังที่สุดในโลกรวยที่สุดคนหนึ่งในโลกนะครับสตีฟ
ค่ะ
จ็อบส์และตอนหลังเนี่ยมาปวารณาเป็นชาวพุทธนับถือพุทธศาสนา
อืม ค่ะ
ก็เลยทิ้งคำพูดอันนี้ไว้แม่มน่าสนใจแล้วเข้ากับประเด็นที่เราจะพูดวันนี้ด้วย
ใช่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยที่กำลังแบบแข็งแรงอยู่
เออ
นะคะ แล้วก็ได้น้อมนำธรรมะเนี่ยมาใช้
ครับ
นะคะ ชีวิตของเราก็จะได้เห็นเป็นประจักษ์นะ
ครับ
แต่ว่าก่อนจะไปพี่หน่อยนะคะ
นะ อ่ะ
เรามี
ยังมีอีก
ยังมีอีกนิดนึงค่ะความรู้สึกของเด็กๆที่เราก็บ่มเพาะกันมาหลายปีแล้วนะคะอ้าย
อ่าอ่าอ่า อ๋อครับ เออเออเออ
นะคะ ในการที่ไปนั่งดูลมหายใจโดยใช้หลักของอานาปานสติที่ศูนย์ธรรมธานี
อืม
เรียกว่าก็มีเด็กๆหลายคนเนี่ยได้เข้าหลายครั้ง
โอ้
บางคนก็ครั้งแรก
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะได้รับก็คือว่าเทคนิคในการนั่งสมาธิ ในการทำสมาธิ
อืม เออเออเออเด็กว่าไงบ้าง
ไปฟัง ต้องไปฟังค่ะ
ไปฟังไหม
ฟังเชิญค่ะ
อ่า
ครั้งแรกฝึกลมหายใจไม่เคยรู้สึกสบายใจมันโล่งสบายเวลาเหมือนไม่ไม่เหมือนนั่งสมาธิ ลมหายใจยาว ไม่เหมือนปกติ เหมือนเราคอยสังเกต หายใจเข้าออก มีสมาธิ
ครั้งแรกค่ะทำให้เกิดสมาธิดีค่ะ การสังเกตลมหายใจค่ะ ช่วยทำให้มีสมาธิในการเรียน สังเกตที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกค่ะ ลมมันจะออกทางตรงนี้ค่ะ เย็นค่ะ ยาวค่ะ ใช้ในการควบคุมอารมณ์ตัวเองค่ะ แล้วก็เรียนหนังสือให้มีสมาธิมากขึ้นค่ะ
ครั้งแรกเลยครับ ก็รู้สึกดีฮะทำให้เราจดจ่ออยู่กับลมหายใจได้ฮะก็เย็นดีครับ
รู้สึกดี รู้สึกนิ่ง ก็ลมหายใจยาวเย็นส่วนมาก สมาธิก็สำคัญมากนะครับ ก็ควรเรียนรู้ เพราะทำให้แก้ปัญหาหลายหลายสิ่งหลายอย่างได้
จำเป็นมากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่วัยรุ่นใจร้อนฮะแบบเพื่อนด่านิดด่าหน่อยก็จะแบบจะต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเรามีสมาธิเราก็จะควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ ใจร้อนมากอะ ผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ ก็นั่นเป็นความรู้สึกของเด็กๆนะคะ จริงๆแล้วสมาธิเนี่ยสำคัญทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวนะคะอ่ะ
เอาละก่อนจะไปหาพี่หน่อยนะวันนี้ยาวนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เอามีอีกเหรอคะ มีอะไรคะ
แล้วมีเรื่องของพระพุทธเจ้าในสายตานักปราชญ์โลกวันนี้นะครับท่านดร ดับเบิลยู เอฟ ชัยสุริยะนะฮะซึ่งเขียนในจิตวิทยาและปรัชญาของพระพุทธศาสนาท่านบอกว่า พระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาส่วนบุคคล จึงมีที่เพียงเล็กน้อยเหลือสำหรับพิธีกรรมและระเบียบพิธี การงานที่ทำด้วยความคิดของตนเองเป็นปัจจัยให้พิธีกรรมสิ้นสุด พิธีกรรมจำนวนมากของพุทธศาสนาในปัจจุบันเมื่อพิจารณาแล้วก็หาใช่พิธีกรรมจริงๆไม่อันนี้เป็นสรุปก็คือว่าเรื่องของพุทธศาสนานั้นไม่เน้นในเรื่องของพิธีกรรมนั่นเองนะฮะและก็เอาเข้าจริงๆแล้วพิธีกรรมที่ว่านั้นก็หาใช่พิธีกรรมในนัยยะที่เราคงเห็นทั่วไปเป็นการพลีเป็นการบำเพ็ญบวงสรวงนะครับประมาณนั้นแต่เป็นพิธีกรรมที่น้อมนำเข้าไปสู่เรื่องของการเข้าถึงพระรัตนตรัยอันนี้เป็นข้อคิดเห็นของท่านชัยสุริยะครับอ่า
อืม ยังมีอีกนิดนึง
เหรอฮะ
พี่หน่อยรออีกแป๊บหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ก็คืออานาปานสติเด็กสัญจรนะคะที่ศูนย์ธรรมกมลาจังหวัดปราจีนบุรีค่ะจัดวันที่
อ่า อ่า ครับ
เจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ที่ศูนย์ธรรมกาญจนานะคะ จังหวัดกาญจนบุรี
อ่า
อันนี้ก็จัดวันที่
ครับ
เจ็ด กุมภาพันธ์
อาทิตย์หน้า
ใช่เช่นเดียวกันนะคะอ่ะ
นะครับเช่นเดียวกันนะมาละ
เอาละตอนนี้ มาถึงพี่หน่อยบ้าง
<laughs>
นะคะ พี่หน่อยเองเนี่ยนะคะเรียกว่าที่ได้มาสนใจในเรื่องราวของธรรมะเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยก็คือจากโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็เป็นโรค ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ค่ะ
ค่ะอู้ฟังดูแล้วก็เป็นโรคที่ ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นมานานแล้วยังคะ
ก็ รู้ตัวเมื่อตอนปี สองห้าสี่สองเนี่ยนะคะ
สองห้าสี่สอง
ค่ะ
นะคะแล้วทุกวันนี้ล่ะคะ
อืม
ตอนนี้ก็คือเราก็เอ่อปลูกถ่ายไต มา สิบสอง ปีแล้วอะค่ะ
อ๋อค่ะพูดได้ว่าตอนนี้สุขภาพเนี่ย
อืม
ค่ะ
แข็งแรง
ค่ะ เพราะว่าเราได้ได้ไตใหม่จากผู้บริจาค
อ๋อค่ะโอ้โชคดีมากเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะคะได้เห็นบอกว่าด้วยจากจุดนี้เองเนี่ยตัวเองก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นหนี้บุญคุณคนอื่นๆเนี่ยอีกหลายคนเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ เป็นหนี้บุญคุณ ทางสังคม แล้วก็เป็นหนี้บุญคุณผู้บริจาคที่ ที่บริจาคให้เราเนี่ย ซึ่ง ซึ่งเขาก็ เสียชีวิต ไปแล้วด้วย ซึ่งเป็นเพศชายแล้วก็อยู่ จังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง แต่ว่าจะไม่ ไม่รู้จักครอบครัว ไม่ เขาจะไม่ให้รู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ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 
อืมเขาเรียกว่าตอนนี้ก็คือเราก็ ใช้ชีวิตในแบบเรียกว่าเป็นจิตอาสาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ค่ะทำอะไรบ้างคะพี่หน่อยคะ
เป็นผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาศิลปะธรรมชาติเด็กรักป่าที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะ ทำเรื่องการให้ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องธรรมชาตินะฮะ ทำงานกับแฝดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สองคน แล้วก็มีอาสาสมัครเป็นชาวบ้าน เป็นเยาวชนในชุมชนด้วยนะฮะ แต่พอ ป่วยมาเนี่ยก็ได้ไปสัมพันธ์กับทางโรงพยาบาล ของจังหวัดสุรินทร์อย่างเงี้ยฮะ ก็ได้รับเลือกเป็นประธานชมรม เพื่อนช่วยเพื่อนโรคไต ไปช่วยเพื่อนไปเยี่ยมให้กำลังใจฮะช่วงที่เขาฟอกเลือดอะไรอย่างเงี้ยฮะไปนวดเท้าบ้างนวดมือบ้างอะไรบ้างแล้วก็บางทีก็จัดกิจกรรมเรื่องอบรมปฏิบัติธรรมให้ด้วยให้กับผู้ป่วยอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะอืมเพราะแสดงว่าเราก็ใกล้ชิดธรรมะมาโดยตลอดใช้ชีวิตกับธรรมะมาโดยตลอด
ก็จริงๆถ้าถ้าตอนเล็กๆหรือวัยรุ่นนี่ก็ก็ไม่ได้สนใจนะฮะ
อ๋อ
อืม
ตอนเรียนที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่วิทยาเขตปัตตานีเนี่ยฮะก็ตอนนั้นจะอยู่ชมรมอาสาเงี้ยฮะก็ชมรมอาสากับชมรมพุทธก็ติดกันชมรมพุทธเขาพาไปสวนโมกก็
อืม
เราก็ไม่ได้ไปกับเขา
ค่ะ
อืม
แต่เราไปไปออกค่ายไปชนบทไปอะไร
ครับ
ค่ะ
เงี้ยฮะ
ค่ะ
อืมอืม
ก็คือยังไม่ได้สนใจช่วงนั้นแต่มามามาเรียนรู้ธรรมะจริงๆก็จากตอนป่วยไข้เนี่ยค่ะ
อืมเพราะแสดงว่าเราก็ใกล้ชิดธรรมะมาโดยตลอดใช้ชีวิตกับธรรมะมาโดยตลอด
เล็กๆหรือวัยรุ่นนี่ก็ก็ไม่ได้สนใจแต่มามามาเรียนรู้ธรรมะจริงๆก็จากตอนป่วยไข้เนี่ยค่ะตอนเรา
อ๋อ
อืม
ป่วยเนี่ย
ค่ะแต่ว่า
อืม
ค่ะ
จริงๆพี่หน่อยก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะก็คือว่าใกล้ชิดกับธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะมาสนใจเรื่องของธรรมะใช่ไหมคะเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเนี่ยเอ่อเวลาว่างหรือว่าตอนเป็นนักศึกษาเนี่ยก็ไปช่วยเกี่ยวกับโครงการเหมือนกับพัฒนาสังคมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ช่วงที่เราไปเรียนที่ปัตตานีเนี่ยคือเราก็ได้มาอยู่ในชมรมอาสาแล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเรียนรู้ชีวิตของผู้คนอย่างเงี้ยฮะแล้วพอได้ไปออกค่ายเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราค้นพบว่าเรามีความสุข
อืม อืม
มีความสุขจากการที่เราได้สัมพันธ์กับชาวบ้านกับชุมชน
อืม
เราได้ได้มีประโยชน์ได้ทำประโยชน์ให้กับเขาไปสร้างโรงเรียนไปให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อันนี้เรารู้สึกว่าเราค้นพบว่าโอ้กิจกรรมแบบนี้มันทำให้เรามีความสุขมากเลย
อืมอืมอ่าฮะ
ลักษณะแบบนี้
อ่าฮะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วตอนที่เริ่มมาสนใจธรรมะเนี่ยหมายความว่าเมื่อกี้ที่บอกป่วยใช่ไหมครับแล้วมันเกิดจุดมันเกิดขึ้นยังไงแล้วมีใครดึงเข้าไปสู่ธรรมะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างเราทำเรื่องโครงการศูนย์ศึกษาศิลปะธรรมชาติเด็กรักป่าเนี่ยนะคะก็มีที่ปรึกษานะคะคือคุณโอภาสเชษฐากุลนะคะ
อ่าฮะ ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นรุ่นพี่เนี่ยนะคะก็ตอนที่ยังไม่ป่วยเนี่ยก็พาไปที่วัดป่าสุกโตหลวงพ่อ
อ๋อ
คำเขียน
ครับครับอ่า
ก็ไปเรียนรู้วิธีการทำสมาธิโดยการสร้างจังหวะสิบสี่จังหวะอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็จะเหมาะสำหรับนักกิจกรรมเพราะว่านักกิจกรรมจะเป็นพวกที่
อ่า
แอคทีฟหรือว่าทำเร็ว
เร็ว
อยู่อยู่เฉยไม่เป็น
<laughs> คิดเร็วทำเร็ว <laughs> คิดเร็วทำเร็วนะฮะ
อยู่นิ่งไม่เป็น ค่ะค่ะก็ถ้าการสร้างจังหวะสิบสี่จังหวะยกมือเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราดู
อ่า
ดู ดูของการเคลื่อนไหวดูจิตจากการเคลื่อนไหวของเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะชัดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็ไปไปเรียนรู้ตรงนี้ค่ะแต่แต่ตอนนั้นก็เรียนรู้แบบก็ยัง ยังไม่ได้ มั่นใจ หรือว่าไปตามแนวทางเพราะว่ากิจกรรมหรือการงานก็ ไปได้ดีหมายว่าก็ยัง
อืม
ยังไม่ได้ใส่ใจตรงนี้มากนักอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่รุ่นพี่ก็พาไปรู้จักแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้รู้จักได้เห็นวิชาหนึ่งว่าเออวิชาการทำสมาธิเนี่ยเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออฮะ อืมเออ
แต่พอช่วงที่มามาป่วยเนี่ยฮะ ก็ ทำให้ รู้สึกว่ามันมันเกิดความกลัวขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเออเราต้องหาที่พึ่ง
ครับ
อ่าแล้วก็
เออ
ทางนี้แหละเป็นที่พึ่งของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ช่วงที่ป่วยเนี่ยก็ไปไปกราบ หลวงหลวงพี่ไพศาลเนี่ยนะฮะ
ครับ
ฮะแล้วก็ท่านก็ให้ธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเอง
ครับ
เรื่องการกินอะไรเงี้ยฮะการกินแบบ
ครับ
จะกินแบบ รักษาสุขภาพหรือว่ากินแบบ แบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยคือหมายว่ามันต้อง
อ่า
คือมันเป็นกิเลสอย่างหนึ่งด้วยนะ เรื่องการกินอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าถ้าว่าถ้าเราเป็นโรคไตเนี่ยเราก็ต้องกินให้มันเป็นจืดๆใช่ไหมฮะ
ครับเออเออฮะฮะ ครับอ่าฮะ
ค่ะ
อะไรทำนองเนี้ย
เออฮะ
ก็ต้องกินแบบไม่มีกิเลสอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เออเออเออ
<laughs> แล้วพี่หน่อยรู้สึกยังไงคะเวลาเราไม่สบายปั๊บเนี่ยก็จะมีแบบ
ค่ะ
ข้อหนึ่งคนก็จะแบบบอกวิธีรักษาเราหลากหลายแนวทางใช่ไหมคะรวมไปถึงว่า
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ่าหลายคนก็บอกเฮ้ยต้องรักษาใจด้วยโดยเฉพาะพี่หน่อยเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อธรรมชาติเนี่ยก็จะมีคนที่อารมณ์แบบนี้ที่แบบว่าใช้ธรรมชาติบำบัดเนี่ยเยอะใช่ไหมคะ
อืม อืม ค่ะค่ะ
ค่ะรู้สึกสับสนหรือว่ารู้สึกไงบ้างไหมคะว่ามันจะช่วยได้จริงเหรอธรรมะอะไรอย่างเงี้ยในเมื่อเราก็ไม่ได้มีพื้นตรงนี้เลย
แต่เอ่อคือหมายว่าคืออย่างตัวเองก็ก็โชคดีนะคะที่ว่าไปกราบหลวงพ่อคำเขียนเนี่ยฮะหลวงพ่อคำเขียนท่านก็ให้กำลังใจนะคะแล้วก็บอกว่า เนี่ยไตอ่ะ เรื่องเล็กใจเนี่ยเรื่องใหญ่
ฟังคำนี้แล้วรู้สึกไงคะ
ค่ะ รู้สึกแบบ
อืม
ได้กำลังใจมากเลยคือเราก็เชื่อมั่นในเรื่องธรรมชาติด้วยนะคะว่า
ค่ะ
เหมือนว่าถ้าเราเข้าถึงธรรมชาติได้ก็จะถึงเข้าถึงธรรมชาติของตัวเราเองได้หลวงพ่อก็อยู่ฝั่งของธรรมชาติธรรมะกับธรรมชาติแล้วเราก็รู้สึกว่า อะไรจะยิ่งใหญ่เท่ากับใจถ้าเรา เราควบคุมใจได้หรือว่าเราดูแลตัวเองได้ด้วยด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องชนะได้หมดไม่ว่าจะเป็นการงานหรือความป่วยไข้
อืม
แต่ว่าความเชื่อมั่นตรงนี้มันจะอยู่ได้นาน
อืม
ค่ะ
สักเท่าไหร่อะคะเพราะบางทีเราอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อใช่ไหมคะเราก็
ค่ะค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเราแบบเรา
ค่ะ
อืม
เชื่อนะ
ตื่น
แต่พอเออแต่พอเราอยู่คนเดียวล่ะ
ตื่นตัว ค่ะค่ะ
อ่าฮะโอ้ยจะ
เราอยู่คนเดียวล่ะเราเราฝึกยังไง
ค่ะค่ะ
รู้สึกปวดมาแล้วเราจะตายหรือยังเนี่ยอุ้ยเราจะตายแล้วเหรอแล้วแล้วลูกล่ะผัวล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะผมคิดว่านะ
ค่ะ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 
เออเออเออเรา
คนจะกังวลไหม
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ก็พอ ก็อยู่ฝึกปฏิบัติธรรมหลวงพ่อก็บอกอ้าวเดินเดินจงกรมนะแล้วก็ฝึกสร้างจังหวะซึ่งหลวงพ่อคำเขียนก็จะมา สอบอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะว่ามาถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็ว่าก็มีอยู่ช่วงคือช่วงคือเป็นครั้งแรกที่เรา ปฏิบัติอย่างเงี้ยฮะเราเดินไปเดินมาเราก็แบบโอ้ โอ้มันเมื่อยนะเรามันเหนื่อยแล้วก็ ปกติเราคือต้องทำงานต้องได้คุยกับคนนู้นคนนี้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเดินไปเดินมาแล้วรู้สึกเอ๊ะทำไมเรา มัน ขอโทษนะคือคิดว่าเอ๊ะเราโง่หรือเปล่าเดินไปเดินมาอะไรทำนองเนี่ยนะเหมือน
อืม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 
เหมือนคน ผิดปกติอะไรอย่างเงี้
ค่ะค่ะ
อืมอืม
ยนะคะ
ค่ะ
อืม
คือเราไม่เคยทำแบบนี้
อืม
อ่าแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเป็นจิตที่แบบพาเราไปนะคะ
อืมแต่นั่นคือวิธีการที่เราต้องฝึกใช่ไหมคะคือฝึกให้จิตของเราเนี่ยแข็งแรงไม่ใช่ว่าพอท่านบอกปุ๊บเราเชื่อปั๊บแล้วใจของเราเนี่ยมันจะแข็งแรงเลยมันไม่ใช่ถูกไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
อืม
มันต้องฝึก
ค่ะค่ะ
ก็เลยฝึกแบบนี้แต่ฝึกไปฝึกมาเดินไปเดินมาเอ๊ะ
ก็ ก็ต้องสู้กันกับ
อ๋อ
มารผจญในตัวเองอะไรอย่าง
ก็เวลาของรายการธรรมในใจวันนี้นะคะก็หมดลงแล้วค่ะอ้ายวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของพี่หน่อยหรือว่าคุณอาริยาโมราชนะคะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะคะไม่ว่าจะป่วยด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเรามีธรรมะเนี่ยนะคะก็จะช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะคะมันก็เบาบางลงนะอ้ายเพราะว่าใจของเราเนี่ยยอมรับแล้วก็ไม่ปรุงแต่งอะไรจะเกิดก็เกิดนะแต่เชื่อว่าถ้าใครไม่ได้ฝึกเลยเนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของพี่หน่อยเนี่ยนะคะก็จะทำให้คุณผู้ชมนะคะมีแรงบันดาลใจเหมือนว่านะก็มีกำลังใจนะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เออแล้วก็ลองลองฝึกใจดูลองฝึกใจดูโดยน้อมนำธรรมะเนี่ยแหละค่ะก็จะเห็นว่าประโยชน์จริงๆเนี่ยคืออะไร
ครับโบราณเขาบอกว่า
นะคะ
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
เนี่ยอยากพูดประโยคนี้มานานละ
คือ คือคือบอกว่าถ้าไม่เจ็บปวดถ้าไม่ถึงขั้นวิกฤตแล้วเราก็ไม่รู้สึกเนี่ยแต่ถ้าเรามีธรรมะนะครับต่อให้นอนในโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพราะเราทำใจได้เราฝึกฝนไว้ดีแล้ว
อ่า ไว้ดีแล้วอืม
นะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ
ใช่เอาละค่ะวันนี้นะคะ เวลาของเราหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะในวันเสาร์หน้าเรื่องราวของครูหน่อยของพี่หน่อยเนี่ยนะคะจะมีถึงสามสัปดาห์ด้วยกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ปัจจุบันก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งให้ไม่เป็นภาระของคนอื่น
อืม
ที่หลวงพ่อคำเขียนพูดเลยอะ
ค่ะ
ค่ะ
พูดนะ
ใช่ค่ะ
ใจสำคัญกว่าไต
อืม
หรือใจสำคัญกว่ากายนะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะฮะเจ็บไหมเจ็บถ้าเราไม่มีอันเนี้ยเนาะ มันจะยิ่งเจ็บกว่านั้นนะ
จะเจ็บมากเจ็บมาก
ใช่ค่ะ
เออ
แค่เห็นหมอนะคะเตรียมอุปกรณ์นะเจ็บแล้วอ่ะ
เออ เออ ฮะ
<laughs> ก็ต้องเราต้องต้องระวัง ผงชูรสด้วยความเค็มด้วย
อืม
คนที่เค็มอะค่ะ
เป็นยังไง <laughs> หมายเป็นยังไงเหรอคนเค็มเนี่ย
ปฏิบัติธรรมหรือว่าฝึกสมาธิเนี่ยมันก็เป็นการแบบเตรียมตัวเตรียมตัวกับความน่ากลัวที่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย